คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
เพื่อเป้าหมายแจกจ่ายวัคซีนโควิด-19 ให้แก่ประเทศยากจน โดยในอาเซียนนั้นมีประเทศที่ได้รับวัคซีนฟรีนะครับก็คือกัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว เมียนมา ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ส่วนประเทศไทยบรูไน สิงคโปร์และก็มาเลเซียนั้นไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับวัคซีนฟรีก็คือเขามองว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศยากจนนะฮะอยู่ในประเทศที่ไม่ได้ยากจนขนาดนั้น ก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่จะได้รับวัคซีนฟรี
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร เด่นในเด่นร้อยบนนะครับ หรือปักหลักร้อยบน นะครับ เพื่อนำเอาไปใช้ประกอบเลขกับสูตรอื่นๆนะครับ เห็นหลายคนถามหาในสูตรของเด่นร้อยบนเข้ามานะครับ เรามาดูในสูตรของ เด่นร้อยบนสูตรที่2กันบ้างนะฮะ เรามาดูนะครับ สักครู่นึง อุปกรณ์นิดนึงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเราก็ต้องมาดูในส่วนของสถิติก่อนเนาะ นะครับ
แต่ถ้าคุณจะ US ต่อโดสนะครับ แต่ถ้าเกิดจองแบบเลือกผู้ผลิตได้ คิดค่าจองเพิ่มเป็น 205 US
โอเคนะครับดูอย่างนี้แล้วกัน นะครับงั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นมุมมืดเข้าไปนะครับ เรามาดูในส่วนของสถิตินะครับ ในสูตรนี้นะครับเข้ามาตั้งแต่ เริ่มเขียนเลย16 กันยายน
เสนอว่าควรจะต้อง
16
เลือกในรอบ
กันยายน
ทางด้านของนายแพทย์
63
ว่าการซื้อวัคซีนโควิดเป็น
นะครับก็ทั้งหมดสถิติ9งวดการคำนวณนะครับเพื่อนำเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับ โดยสถิตินะครับตั้งแต่ 16 กันยายน 63 นะครับผมจะแสดงให้เห็นทั้งหมดเลย นะครับ เรามาดูในวิธีการคำนวณก่อนนะครับเราใช้ในส่วนของ นะครับ หลัก 10 รางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับคูณ2 7 2 14 14บวก8 14บวก8เป็น22 20 14บวก8เป็น22 22 22บวก22บวก1คงที่เป็น23ใส่3
ที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง โชคดีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
3บวก2
และเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนัก
3
ให้สามารถ
22บวก1เป็น23 3บวก2เป็น5สักครู่ครับ22บวก1เป็น23 3บวก2เป็น3บวก2เป็น5 5บวก5บวก3เป็น8 5บวก3เป็น8 8บวก8เป็น16ครับ ในหลักร้อยครับได้3586นะครับ3586เรามาดูครับสักครู่ครับ1ตุลาคมครับออก837 893 2ตัวล่างออก59นะครับ9บวก9บวกด้วย9 2 18ก็คือบวกด้วย8 8บวก9บวกเฉพาะค่าท้ายนะ9 2 18 8บวก9เป็น10เป็น9 2 18 18บวก9 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27เป็น27นะครับ2เป็น บวกกันเป็น27นะครับ27บวก1คงที่เป็น28ใส่8
พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 5 ไปสอบปากคำว่าที่ร้อยตรีดร.
8 8บวกอีก2 8เป็น9เป็น10ใส่0 0บวก3 0บวก3ได้3 3บวก8 8 9 10 11ใส่1นะครับได้8 8 0 3 1 8 0 3 1ต่อมาครับ16ตุลาคมออก2 8 6 0 5 1 2ตัวล่าง38เลขนี่ครับเลข0เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยอันนี้เลข
ในเวลาต่อมารัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ
8นี่เลข8ตัวนี้
เองเนี่ยเขาก็ไปลงทะเบียน
อันนี้เลข
แต่ปรากฏว่าลงทะเบียน
0อันนี้
สอบไปสอบมาเจอ
ต่อมา16ตุลาคม16ตุลาคมครับ2 8 6 0 5 1 2ตัวล่างออก38นะครับสักครู่
คนละครึ่งและโครงการเราเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว
2 8 6 0 5 1 2ตัวล่าง38นะครับ5บวกด้วย8 2 16 16บวก5เป็น20 21 21บวก1เป็น22 21บวก1 22ใส่2 2บวกอีก2ของที่เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก8 7บวก8เป็น15ใส่5ได้ หลักร้อยครับ2 7 2 4 7 5นะครับ1พฤศจิกายนครับออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ หลักร้อยเป็นเลขและเลข4อยู่นี่
แล้วก็บ้านคูณสมมีการได้
ต่อมา สักครู่ครับ
วิทยุของกลางรวมถึงห้องคุมตัวครูสาคูไปสอบสวนซึ่งตำรวจก็แจ้งว่า เสนอตัวยัง
สักครู่นะ
ตำรวจภูธรภาค 4เตรียมแถลงคดีนี้
โอเค1พฤศจิกายนครับออก506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ หลัก10หลัก10บนครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2นะครับ0คูณ2ได้0 0บวก0ได้0นะครับได้ผลรวมเป็น0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก8เป็น14ใส่4ได้1หลักร้อยครับ1364 1364 16พฤศจิกายนครับออก972 661 2ตัวล่าง46เลข6ครับมาในหลักร้อย ต่อมาครับ16พฤศจิกายนครับ972 661 2ตัวล่าง46นะครับหลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 6 2 12 12บวก6เป็น18 18นะครับ18บวก1คงที่เป็น19ใส่9 9บวก9บวก2 9 10 11ใส่1 1บวก3เป็น1บวก3เป็น4 4บวก8 8 9 10 11 12 12ใส่2ได้9 4 9 1 4 2นะครับต่อมาครับ1ธันวาคมครับออก100 9942ตัวล่างออก84นะครับ9142นะครับ9142 1ธันวาคม100 9942ตัวล่าง84เรามาดูนะครับ9142เลข9ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับแถมมาในหลัก10ด้วยนะครับ ต่อมา1ธันวาคมครับ หลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 4 2 8 8บวก9 8บวก9เป็น8บวก9เป็น27เป็น8บวก9เป็น10 8บวก9เป็น7 8บวก9เป็น17 17 17บวก1เป็น18ใส่8 8บวกด้วย2 8เป็น9เป็น10ใส่0
รอบนี้นะคะเจ้าหน้าที่สามารถ
0บวก3ได้3
เอาเบญจเพสเลย
3บวก8 8 9 10 11ใส่1
ค้ายาเสพ ของกลางจนตำรวจ
ได้8031 8031หลัก16ธันวาคมออก201 303 2ตัวล่าง70หลักร้อยเลข3
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไป คุณนายแบงค์อายุ
เลข0แถมมาในหลัก10ต่อ
25 ปี
ต่อมาครับ16ธันวาคมนะครับ16ธันวาคม
มือถือ
ออก201 303 2ตัวล่าง70นะครับ
ได้ผู้กองแม้นสีหอมที่
หลัก10รางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 0คูณ2ได้0บวกอีก0ก็เป็น0นะครับได้ผลรวม0
ที่
0บวก1ของ0บวก1ของที่
แสดงตัวเป็นผู้หญิง
0บวก1ของที่ได้1
ถ้าใครเอาเรื่องไปแจ้งเจ้าหน้าที่จะไม่รับ
1บวก2ได้3
ไปดักซุ่มที่ท้ายซอยค่ะ
3บวก3เป็น6
พรุ่งนี้เนี่ยทางกองกลาง
6บวก8 6บวก8เป็น14ใส่4
นี้เข้ามาจริงๆ
ได้ เด่นในหลักร้อย1364นะครับต่อมา30ธันวาคม803 628 2ตัวล่าง19นะครับเรามาดูครับ หลัก10รางวัลที่1ครับคือเลข2 2บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 9 2 18 18บวก2 18 19 20เป็น20นะครับ20บวก20บวกอีก1คงที่เป็น20บวก1คงที่เป็น21ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก3คงที่เป็น6
ไม่ปักใจเชื่อ
6บวก8เป็น14ใส่4ได้เด่นในหลักร้อย1364 1364เอามาดูกัน1364ใช่ปะเลข3เลข3มาในหลักร้อยเห็นไหมครับต่อมา17มกราคมนะครับ384 395 2ตัว 15นะครับหลัก10บนบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 5 2 10 10บวก10บวก9เป็น19นะครับ19จดไว้19บวก1คงที่19บวก1คงที่เป็น20ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก3เป็น5 2บวก3เป็น5 5บวก8 5บวก8เป็น13ใส่3ได้0253 0253เรามาดู1กุมภาพันธ์ครับ ออก02ออก912 307 2จะออก97หลักร้อยเลข3ครับเลข3มาอันนี้ที่เราคำนวณหน่อย ต่อมาครับ1กุมภาพันธ์ครับ912 912 307 2ตัวล่างออก97นะครับเรามาดูกันหลัก10หลัก10รางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณ2 0บวกด้วย7 2 14 14บวก0ก็ได้14 14บวก1ก็เป็น15ใส่5 5บวก2เป็น7 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ใส่0 0บวก9 0บวก9ได้9เอ้ยต้องบวกได้8โทษที เห็นไหมเห็นไหม ต้องเป็น8นะไม่ใช่9 0บวก8ได้8ครับ ตรงนี้ต้องเป็น8นะ อ่ะตัวนะ14 14บวก1เป็น15ใส่5 5บวก2เป็น5บวก2เป็น7ใส่7 7บวก3เป็น10ใส่0 0บวก8ได้8ได้5708นะครับ5708 5708เราลองมาเทียบกับ A สูตรที่ เด่นร้อยบนสูตรที่1ดูนะ เด่นร้อยบนสูตรที่1นะครับผม เด่นร้อยบนสูตร1ผมมีปรับปรุง คำตอบเล็กน้อยนะครับเรามาดูนะครับ เด่นร้อยบนสูตรที่1เรามาดูสูตรที่1กันนะครับ สูตรที่1มันได้อะไรนะ สูตร1ได้8 4 1 7นะครับพอดีผมปรับปรุงข้อมูลเล็กน้อยนะครับเป็นคำตอบเป็น8 4 1 7นะครับอันนี้สูตรที่1นะ ต่อมาอันนี้สูตรที่2สูตรที่เด่นร้อยบนสูตรที่2ได้5 7 5 7 5 5 7 5708 5708นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันรู้สึกจะเป็นในตัวเลข เลข7กับเลข8นะเลข7กับเลข8น่าสนใจนะ นี่มาสองสูตรไง อันนี้เด่น นี่เด่นร้อยบนสูตรที่1นี่เด่นร้อยบนสูตรที่2แต่มีตัวเลขที่น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวเราดูสูตรเพิ่มก่อน อันนี้ไงอันนี้8417อันนี้สูตรที่1อันนี้สูตรที่2 5708มีที่เหมือนกันก็คือเลข7กับ มีเลข7กับเลข8นะ น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวรอดูสูตรอื่นเพิ่มก่อนนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามไว้ก็จะได้เห็นในทุกสูตรของการคำนวณนะครับจะได้นำเอามาประกอบการตัดสินใจเนาะ กดติดตามไม่ลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันในสูตรถัดไปครับสวัสดีครับ